กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อถนอมเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเสาร์วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พ่อถนอมเพิ่นจะฟันธงให้เลขตัวใดนะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อถนอมเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปดูตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับเนาะว่าคุณพ่อถนอมเพิ่นจะฟันธงให้เลขตัวใดในงวดวันที่สิบหกนะครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
พ่อน้อมสวัสดีครับ ครับ
มัน
อันนั่งครับพ่อ
มันได้
พ่อนั่งอยู่ผมยังบ่เมื่อยเศร้าเมื่อย
หนึ่งงวดนี่
ในหนึ่งมา
เออได้ เลขสองตัวก็ สิบสามกับสิบสี่
สิบสามกับสิบสี่
เออ
ครับ
ถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งงวดนี่
แต่ อ๋อ
มั่นใจหนึ่งเนาะครับเนาะ
มันใจหนึ่ง
ครับ
ค่ะพี่น้อง
สิบสามกับสิบสี่
พ่อนั่งเล่นสักกันเศร้าเมื่อยพ่อ
เออเขาเจ้าโทรมาถาม
บอกครับเพิ่นก็มาถามสูตรพ่อคือเก่า
ก็บอกเขาเจ้าไปเออ
<laughs>
ก็บอกเขาเจ้าไป
โอ้
สอง
เอฟ ซี มาจากทางไกลเอฟ ซีพ่อหนอมมาจากเชียงรายเพิ่นเด้อ
เออ เออ
เอฟ ซี โทรมาหาบ่พ่อ
โทรมาหาโทรมา
แต่พ่อเขาบอกว่าให้มานำมาตามอีกเนาะ
หา อ่า
แฟนคลับ แฟนคลับหลายตัวนี่พ่อหนอม
อืมชัยภูมิก็โทรมา ว่านก่อนก็สองเที่ย
ครับ
ค่ะ
โทรมา
เพิ่นว่าจังไดนะพ่อ
ก็โทรถามเลขนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
พ่อน้อมคำนวณในตัวใดสิบ่ครับ
เออคำนวณในตัวใดงวดนี่
ครับ
ก็ได้บอกเขาเจ้าไป
เป็นหนึ่งสามกับหนึ่งสี่บ่ครับงวดนี้
เออ
ครับ
คือเห็นกับปีกล้วยบางหัน <laughs> เห็นหนึ่งสี่พากันไปอันปีเบิ่งปีกล้วยมาไหมบางหัน
ฮะ จังว่ามันโกงจักหม่องบ่โกงตรงกันจักหม่องบ่
ตรงครับ ตรงหลายครับ
มาจากไอ้ บ้านไอ้โป่งเสือกบางหันคุณแม่ลักษณะเพิ่นเอาไอ้อยู่ปีกล้วยนะ
เออ
ได้หนึ่งสี่
หนึ่งสี่บ่
หนึ่งสี่แปด
เออ
นะนะ อันตัวเลขของคุณพ่อนี่มันตรงกันคือ
ที่
หนึ่งสี่บอก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งสาม
ครับหนึ่งสามหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
เออหนึ่งสามหนึ่งสี่
คำนวณมาได้แบบนี้เนาะพอเนาะ
มันออกมาจังสี่
ครับ
สูตรคิดคำนวณของคุณพ่อถนอมนะคะ
เออ งวดบางหันบ่เข้า
ครับ
เออมันได้ศูนย์
ศูนย์กับสาม
ศูนย์ศูนย์
อ่ะบุญธรรมเขียน
กับสามงวดบางหันบ่เข้า
ครับ
ศูนย์กับสามบ่เข้า
เออบ่เข้างวดบางหันบ่เข้า
งวดนั้นบ่เข้างวดนี้สิเข้างวดนี้ละมั้งพี่น้อง
อืม เอองวดนี้สิเข้างวด
นะคะ
ให้เว้นนี่เนาะพอเนาะ
เออ
จะถือทุกงวดหลาย
เป็นจักงวดแล้วพอ
เออ มันก็เข้ามาสองสามงวดติดกันซ้อนกันมา
มัน ค่ะ บัดนี้มันมาเว้น
ครับ
แล้วเนาะ
สองแม่นบ่
เออ
เว้นสองงวดบ่
เว้นอันเดียว
เว้นงวดเดียวแม่นบ่
เออเว้นงวดเดียว
อ๋อ
พ่อถนอมหนึ่งสามหนึ่งสี่
เว้นงวดเดียวนะคะท่านผู้ชมอัน
เออ อืม
หนึ่งสามหนึ่งสี่นี่เป็นคู่เด่นเลยเนาะ
เออคู่คู่เรียนถ้าหนักก็หนักสิบสี่
ครับ ให้เน้นสิบสี่เนาะครับเนาะ
เออให้เน้นสิบสี่
ปกติพ่อน้อมแล้วก็บ่ให้หลายได้เลย
เน้นเน้นหนึ่งสี่เด้อครับเด้อ
เออบ่บ่บ่หลายโตเขาเขาเจ้าโทรมาน่ะก็เขาเจ้ามักเลขหน่อยโตแล้วนะเขาเจ้าก็สิได้
ครับ
อืม
เรียนสีนั่นจักหน่อย
มันจังสิได้
ลงทุนหน่อยเนาะครับเนาะ
เออลงทุนหน่อย
ครับ
เออ
พ่อ
ลงทุนหลายแต่ได้เต็มเพราะว่าบ่ได้ลงทุนหลายตัว <laughs>
<laughs>
พ่อเน้นวิ่งหนึ่งตัวเดียว
เนาะพ่อ
วิ่งวิ่งหนึ่ง
หนึ่งตัวเดียวนะครับเนาะบนล่างเนาะครับเนาะ
งวดนี้ เออเอาบนล่าง
ครับเลขวิ่งของพ่อหนอมเด้อครับ
อืม
เด้อหนึ่งบนล่างเด้อครับเด้อ
เออบนล่าง
ว่าจะไปหาเซียนใหม่
วันที่ให้แน่เขียนวันที่
เออ
ว่าจะไปหาเซียนใหม่ว่าถนนเขาบ่ได้เนาะครับเนาะ
เข้าบ่ได้ติด
ครับ บ่ได้ยินข่าวบ่ครับเด็กวิ่งของเซียนใหม่ตัวใด
เออ เลขวิ่งของเชือดไม้นี่มัน วิ่งหกกับวิ่งสอง
อ๋อหกกับสองเนาะครับเนาะ
อืม
หกกับสอง
ฝนตกไปบ่ได้พี่น้อง
บ่เข้าบ่ได้ เข้าไปบ่ได้บ่ได้พ่อ
เจ้าพ่อพ่อว่าบ่ไป
อันนั้นบ่ได้ได้อันอันนั้นเลย
บ่
ได้
เดี๋ยวมันจะได้
สุกเลย มันบ่อันเละเด้มันติดเลย
มันลื่น
มัน
ครับ
นะมันติดเข้าเต็ม
สิฟรีอ๋อ
ครับ
อันนี้เลยล้อเฮาบ่หมุนเลย
โอ้เจ้า โอ้เจ้าพ่อพ่อว่าจะเฮ็ดถอนจะเสี่ยงต่อขี้คร้านเสียเวลาเนาะพ่อเพื่อจะไปหารถมาดึงอีกยากเฮาอีก
ไว้ มาดึงอีกเห็นบ่เฮากู้มันน่ะก็ได้ไปจ้างรถเนี่ยมาดึง
อ่า ค่ะ ค่ะ
บาดนี้พ่อกู้แล้วแล้วพอเสียวออกฝนเพิ่นมาตกกันนะมันดินแกงนี่น่ะ
อืม บ่เรานึกว่าสิไปเว้าอยู่พุ่นเพื่อสิได้ซื้อบักทั่วบักทั่วเพิ่นเบิดแล้วเนาะ
เออ เออ
เพิ่นเก็บแล้วเนาะ
เก็บทุกมื้อเมื่อวานก็เก็บ
อ๋อเพิ่นว่าบ่มีมื้อนี้
ช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะถนนน่ะดื้อ
มันช่วงช่วงหน้าฝน
ฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อ
อืม ค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของคุณพ่อถนอม
เออ เอาสองตัวนี่ล่ะมันจังบ่เปลียงหลาย
งวดนี้
ครับ
สองสองสามงวดที่ผ่านมาเลขเขาอยู่แต่ว่าก็เว้นไปงวดหนึ่งเนาะพ่อ
ทับ เข้า เออเว้นไปงวดหนึ่ง
งวดนี้คุณพ่อให้เลขวิ่งหนึ่ง
อืม อืม
งวดนี้วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งงวดนี่
หนึ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ฟันธงหนึ่งบนล่างนะครับ
เออ บนล่าง
พี่น้อง
แนวทางสองตัวมันก็จับให้หนึ่งสามกับหนึ่งสี่ด้วยครับ
เออ
เดิม
บ่ให้หลายคู่ให้สองคู่
ครับ ให้สองคูนะครับเนาะ
ถ้าอยากกลับก็กลับบ่อยากกลับก็บ่ต้องกลับ
ครับ
อืม
แต่ว่าคูณบนล่างไว้บ่พอ
เออคูณบนล่างไว้
ครับ
ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวเลขของพ่อน้อมกะ โอกาสเขาก็มีหลายอยู่เพราะว่าบางคนก็ชอบคือคุณพ่อมีหลายคนอยู่เนาะค่ะพี่พี่น้องเนาะค่ะ
อืม มันก็เว้นงวดหนึ่งอย่างนั่นก็
ครับ
สองงวดมันก็กลับมาเข้าคือเก่า
ครับ
เข้าอันนั้นคือเก่า
เว้นงวดหนึ่งบ่ค่ะพ่อ
เออเว้นงวดหนึ่ง
แต่ว่าคำนวณในตรงวันตรงเวลาเนาะครับเนาะ
ตรง
ครับ ได้มาตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
ได้ตัวนี้เลย
หนึ่งสามกับหนึ่งสี่เด้อครับเด้อ
มั่นใจบ่พ่องวดนี้ตัวเลขแหม
มาหนึ่ง มันใจมันใจ
มากที่สุดคือ
เออ สิบสี่
สิบสี่โอ้เต่งตรงกันเจตังเห็นอยู่ปีกล้วย
เน้นเน้นหนึ่งสี่โอ้ยลืมวงกลมให้
เออ
<laughs> อยากจะวงกลมให้อยู่
อืม
วงกลมให้นะ
สิบสี่
ครับ
เห็นเห็นอยู่ปีกล้วยมาสดๆ
แล้วนี่เขาเจ้าว่าแต่เฮาอันอันออกไปเขาเจ้าก็อันอันนั้นไว้อยู่เด้อ
เขียนไว้เลย
โอ้ยหมายเลขโทรของเฮาก็มีเนาะเขาเจ้า
ครับ ครับ
อ่าเอาเบอร์โทรพ่อน้อมลงแน่แฟนคลับเล่าโทรมากก็จะได้ทักทายคุย
ก็เอาเฮ็ดไว้ตัว เออ
พอ
กัน
เออ
จำเบอร์โทรได้ป่ะครับ
เอาเบอร์โทรคุณพ่อลงอยาก
ฮะ
เอาเบอร์โทรคุณพ่อลงเตือเข้าเจ้าแฟนคลับอยากทักทายคุยกัน คน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อเก่งเลขข้อหวยเนาะกันเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเป็นเขียนไว้อยู่เด้
นะพี่น้องคะกะ
เออเฮ้ย
ผู้ใดอยากทักทายนะคะ
เออ
แลกเปลี่ยนตัวเลขกับ
เอาอยู่หันบ้านมีอยู่เด้
คุณพ่อน้อมก็ได้นะคะท่านผู้ชม
มันต้องอยู่ในสมุดของเซียนใหม่ครับ
ฮะ
สมุดของเซียนใหม่มีอยู่เบอร์โทรพอ
บ่
ครับ
หนูหนูอันบ่มีหนูบ่ได้เอามานำเพราะว่ามันเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยู่เฮือนคุณพ่อ
เออ
เอาอันให้ไม้ก็ได้ค่ะพี่น้องคะ
โอ้นี่นี่
ครับ
เขียนใส่ไปเลยทุกครั้ง
อืม อืมถูกครับ
บางเทื่อมันก็กันลืม
ผู้ใดอยากได้ตัวดิดตัวเด็ดตัวดีเด้อครับ เด้อก็โทรมาหาคุณพ่อถนอมนะครับ
อืม
หรือว่าไผ
โทรมาเลย
ศูนย์เก้าห้า
มีตัวดีก็โทรมาบอกกันเนาะ
ห้าหกห้า
<laughs>
หกห้าสองศูนย์นะครับเนาะ
เออ เออ
อ่านใหม่ก็ดูอีกรอบนึง
เออ
ตัวเลข
มันมีสองเบอร์เลยพอ
ฮะ
สองเบอร์ก็เอาสองเบอร์เลย
ศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้า หกห้าเจ็ดศูนย์
เออ
อาเจ็ดศูนย์ด้วยครับเด้อ
เออ
ศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้า หกห้าเจ็ดศูนย์
เออ
เป็นเบอร์โทรของพ่อถนอมเด้อครับเด้อ
แม่นมันเบอร์เดียวกันนั่นล่ะมันเขียนนั่นซ้ำกันซื่อๆมันเขียนอันนั้นซื่อๆอืมเฮ็ดสองแถวซื่อ
ครับครับ เป็นเหตุสองแถวเนาะครับเนาะ ศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้า
ตัวเลขกับของอันหลวงตาคือเก่าเด้เนาะพ่อ
ๆฮะ
สูตรของหลวงตาคือเก่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงสูตรบ่
บ่เปลี่ยนสูตรเดียวสูตรเดิมเลย
เพราะว่ามันเดินดีอยู่แล้วแม่นบ่
เออ มันมันเข้าดีอยู่แล้วบ่ถิ่มแล้วก็บ่ถิ่มอะนะ
นะ อืม
พ่อก็สิติดตามไปเรื่อยๆเออมันเฮ็ดมาเรื่อยๆมัน
เพราะว่าเราเฮ็ดมาอยู่เรื่อยเนาะ ค่ะ
ส่วนมากมันสิเข้าดี
อืมคันว่ามันหลุดนี่บ่เกิน
เออ โอ้ยบ่บ่โดน
บ่เกินงวดสองงวด
เออ
นะคะ พี่น้องค่ะ
มันก็กลับมาเข้าคือเก่า
ครับ
เออเห็นบ่ศูนย์บางหั่นมันออกงวดไหนมาเฮ็ดผัดลงศูนย์เนาะมัน
อ๋อ
ครับ
คือมาคือเก่าเข้าคือเก่าเห็นบ่
ครับ
แม่น
เออ
<laughs> มันตรงล็อกนะครับเนาะ
ความพ่อ
เออ
ค่ะพี่น้อง
มันตรงเนาะ
พี่น้องคะเป็นเบอร์โทรของคุณพ่อถนอมนะคะ
เออ มันสิตรงตรงตรงเลยนะ
ศูนย์เก้าห้าห้าหก
ครับ
ครับก็อันนี้คือกันเด้อนี่มันมาหนึ่งเถอะเบิ่งมันต้องอันนั้นเลยถ้าถ้าแม่นมันมา
ห้าหกห้าเจ็ดศูนย์
หนึ่งตัวเด่นแม่นบ่ล่ะมันบ่แม่นสิบสี่กับแม่นสิบสาม
ครับ ครับ
ค่ะ
สองตัวเท่านี้
ครับ
มันสิลงปั๊บเลยซะเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
อืมถ้าหนึ่งมายืนนี่มันสิลงเลย
มันจะลงล็อกนี่เนาะครับเนาะ
เออลงล็อกนี่เลย
แต่ว่าคูณบนล่างไว้เด้อครับ เด้อ
คูณบนล่างไว้
ครับ
อย่าทิมได้พี่น้องไปกลับบนล่างนะคะคุณพ่อเพิ่นกะเอ่อฟันหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดตัวนี้ได้กินแน่นอนนะคะท่านผู้ชม
อืม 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 บนล่างถ้าวิ่งก็
จับคู่หนึ่งสามกะให้ไปกลับพร้อมหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
บนล่าง อืม ครับครับ
นะคะ อากาศเป็นแต่ฝนตกบ่ฮู้นี่พี่น้องถ้ามันตกแล้ว
จังไดว่าหวยทางอื่นเป็นจังไดพ่อ
ตกอยู่บ่พ่อ
หวยทั้งอื่นบ่ทันได้ฮู้เด้
ยังบ่ฮู้เลยบ่ครับ
บ่ฮู้
ครับ
อืม
อืม
ถ้าเขาเจ้าโทรมาก็เป็นปล่อยทั้งเจ้าของไปบอกทั้งเจ้าของไปเลยนะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้
ครับ ครับ
อืม
มันก็เล่นโทรศัพท์ก็บ่เป็นนำเนาะ
ครับ <laughs> บ่แถวพอนี่นะเพิ่นบ่ฝันบ่หยังบ่ครับ
<laughs> เออ
พอ
ใช่
พอเพิ่นฝันแม่นๆอยู่มุมวัดนี่ไหมครับ
เอาพ่อพ่อหยังก็พ่อสำบ่
โอ้ยเขาเจ้า
พ่อสามพ่อสาม
โอ้คนนี้สำเพิ่นอยู่หั่นล่ะอยู่ตาราง
ครับ
บ่ได้
บ่ครับ
ย่างออกมา
ถามกันบ่พ่อ
เพิ่นมักตัวใดก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่ครับ
เขาเจ้าสิไปเอาตัวไหนละเจ็ด
บ่ได้คุยเพิ่นเหรอ
สองเจ็ดนี่ล่ะเขาเจ้าสิซื้อ
ครับอ๋อ
พ่อสำบ่
สองเจ็ดกับเขาเจ้าไปซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
อ๋อเขาเจ้าไปซื้อมาแล้ว
เขาเจ้าไปซื้อคุณชม
เราฝันบ่พ่อ
ครับ
เลขเขาเจ้าก็สิไล่มาแต่ทางอื่นจัง
ปกติ
ครับ
ซี่นะ
คือว่าเราฝันดีอยู่
อืม
เออเขาเจ้าต้องไล่มาแต่ทางอื่น
อืม
เขาเจ้าไปซื้อหลายดิผู้ละ
ครับ
คันเราเล่นเราเล่นหลายแม่นบ่
ร้อยใบห้าสิบใบอู้เขาเจ้าเล่นหลาย
ครับ
แสดงว่าเพิ่นเคยมีโชคมาอันหลวงตาที่เพิ่นเคยให้อันตัวเลขเพิ่นบ่ได้
บ่ทันละบอก
หลวงตาเฮาปกติ
มีอัน มีมาบิณฑบาตมื้อนั้นบอกบอกบอกพ่ออยู่ศูนย์สาม
เอาเออเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่
อืม
เออศูนย์
เทื่อเขามีโชคนะคะ
ศูนย์สามเพิ่นบอกอยู่
ครับ
ศูนย์สาม
เออ
เรียกเรียกหลวงตา บอกแหน่เทื่อพี่น้องเทื่อเพิ่นอยากเทื่อเพิ่นถือเพิ่นสิได้เฮ็ดบุญ
เออ เออ
ฝากไปทางวัดเฮานำเด้
เออศูนย์เพิ่นบอกศูนย์
อันนี้เป็นเลขของหลวงตา
เออหลวงตา
เพิ่นโอ้อันเพิ่นสร้างกุฏิหันนี้แล้วแล้วเนาะ
เออ
หนูก็บ่ได้ไปบ่ได้เห็นเลยพี่น้อง
เพิ่นมาผู้นี้น้อมศูนย์สามอย่าลืม
งวดนี้
อ๋อ
สาม
บ่พ่อ
เพิ่นบอกบ่ครับ
เอองวดนี้ล่ะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภเป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อถนอมเด้อครับเด้อในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณพ่อถนอมเพิ่นก็คำนวณในตัวเลขนะครับหนึ่งสามและหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสามและหนึ่งสี่สำหรับแนวเลขวิ่งนะครับเลขเมื่อยเด้อครับเด้อคุณพ่อถนอมเพิ่นก็ฟันธงให้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งบนล่างนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมั่นหมานกับทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ